ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับแนวทางหวยฮานอย ในช่องจูจุ๊บ6395 แนวทางเลขเด็ดกันอีกครั้งนะคะ มาพบแนวทางหวยฮานอยกันได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าฮานอยเนี่ยออกทุกวันค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเมื่อวานเนี้ย งวดวันที่ 4 กุมภาเนี้ยค่ะ ฮานอยเมื่อวานออกอะไรกันบ้าง แนวทางที่แอดวางไว้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งหมด 3 ฮานอยนะคะ มีฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ค่ะ เรามาดูว่าเมื่อวานแอดวางเลขวิ่งรูดไว้อะไรบ้างนะคะ ตัวหลักเลยก็คือวิ่งรูดเด่น 1 รอง 2 นะคะ เอามาดูฮานอยพิเศษฮานอยแรกกันก่อนนะคะ 3 ตัวบนออก 961 ล่างออก 63 1 มาค่ะ วิ่งรูด 1 ได้ ใครวิ่งรูด 1 ได้เลยนะคะ ตัวเด่นคือ 1 เข้าค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเจาะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอแอดวงตัวแป๊บนะคะเด่น 1 วิ่งรูด 1 นอยพิเศษมา 961อันนี้เรามาดูว่าเลขเจาะเข้าไหม ในบรรดาตัวเด่นตัวรองตัวกันเนี่ยแอดให้มีเลขเจาะ 61 ไหมคะมีนะคะ ออกตัวกลับแอดให้ 16 ออก 61 มันออกตัวกลับนะคะ 616 นะคะ ทีนี้เข้าหน่วยแรกเลยฮานอยพิเศษ 961ทีนี้เรามาดูฮานอยปกตินะคะ มี 1 กับ 2 มาไหมฮานอยปกติออก 218 บนตาม 3 ล่าง มาค่ะมาเดี๋ยวนะคะ 1 กับ 2 มาเนี่ยมาใครเล่นวิ่งก็ถูกเลยนะคะเนี่ย แล้วเรามาดูว่าเลขเจาะแอดเนี่ยมี 18 ไหมไล่มาดูอ้าวมาตัวเด่น 18นี่เข้าตรงเลยนะคะ 218 และเข้าวิ่ง 2 ด้วยนะคะ มาตัวรอง 2 มาหลักร้อยบนค่ะ นี่นะคะ โอเค มาดูฮานอย VIP ฮานอย VIP นะคะ ฮานอย VIP ออก 499 บน 76 ล่าง ไม่มีนะคะ เพราะว่าเน้น 1 กับ 2 VIP หลุดนะคะ โอเค สรุปผลฮานอยของเมื่อวัน ของงวดวันที่ 4 นะคะ เข้าทั้งหมด 2 ฮานอย เข้าฮานอยพิเศษ 61 บน ฮานอยปกติ 18 บนนะคะ แล้วก็เข้าวิ่ง 1 กับ 2 วิ่งรูด 1 2 วิ่งรูด 1 ถ้าใครเล่นรูด ถนัดชอบรูด 1 ก็จะถูก ก็ถูกเหมือนกันนะคะ ถ้าเล่นรูด ถ้าเล่นแค่วิ่งก็ถูก แต่ถ้า2เนี่ยเล่นรูดจะไม่เข้า เข้าวิ่งตัวหน้าเนี่ย เข้าวิ่งน้อยปกติ ฮานอยเดียวเนี่ยนะคะ ถูกแค่ วิ่งมาหลักร้อยเท่านั้น เวลาเราเล่นรูดเนี่ย มันจะเล่นได้แค่2ตัวหลังเนี่ย 2หลักเนี่ย ตัวหน้านี่ไม่เกี่ยวนะคะ และวิ่งเนี่ยสามารถถูกได้ทั้ง3หลักเลย ถ้าเราเล่นวิ่ง ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกฮานอยพิเศษ และฮานอยปกติด้วยนะคะ เลขแอดไปไม่ถึง VIP เด้อ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยก็ได้เข้า2ฮานอยละ เข้าทั้งวิ่ง เข้าวิ่งทั้ง2เลขเลย เด่น1รอง2 แอดอยากให้สังเกตในตารางหน่อยแป๊บหนึ่งนะคะ อยากให้ทุกคนสังเกต สามารถจับมาเล่น3ตัวได้นะ เนี่ย มันมา218หน่อยปกติ 218 คือในตารางเนี่ย จับวินเล่นได้นะคะ เล่นเป็น3ตัวได้นะ แต่ก็ไม่ได้รับประกันว่ามันจะเข้า ทุกรอบไหมนะ เอาเป็นว่าเราก็ แล้วแต่ความชอบแล้วกันเนาะว่าเราจะชอบเล่นแบบ2ตัวหรือ3ตัว วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกฮานอยเมื่อวานด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางฮานอยของวันนี้กันนะคะ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ แอดจะวางแนวทางอะไรบ้าง
มาดูแนวทางฮานอยของวันที่ 5 กุมภากันบ้างนะคะ ว่าแอดวางเลขอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ แนวทางฮานอยของวันที่ 5 นะคะ แอดให้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 6 นะคะ ตัวเด่นก็มี 90 91 96 และ 97 ตัวรองมี 60 63 65 และ 67 ส่วนตัวกันนะคะ มี 93 95 61 และ 68 ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบแนวทางนี้ก็จัดไปนะคะ หากใครไม่ชอบไม่ถูกใจก็เข้ามาดูเฉยๆ เข้ามาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ สามารถเล่นได้ทั้ง 3 ฮานอยเลยนะคะ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ไม่รับประกันนะคะว่าจะเข้าดีทุกวัน หรือเข้าทุกนอยหรือเปล่านะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เลขมีเข้ามีหลุด ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอด ซึ่งจะต้องได้ทำคลิปต่อๆไปอีก พรุ่งนี้ก็จะได้มาพบกันอีกนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่มาเข้ามารับชม เข้ามากดติดตามในช่องฮานอยของแอดช่องนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้เย็นนี้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ